สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็เข้า หกสี่ นะครับผม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็วิ่งรูด สอง มา สอง สาม นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสี่ ไปด่วนๆนะครับผม แอดมินออกข้างนอกนะครับผม ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับผม สำหรับวันที่ สิบสี่ นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ แปด วิ่งรูด หก กับ สาม นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผมจะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า ตัวเน้นคือ แปดสอง แปดสี่ นะครับผม แปดหนึ่ง คือตัวกันนะครับผม สำหรับ หก นะครับผมมี หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า และก็ หกเจ็ด นะครับผม สำหรับ สาม นะครับผมจะมี สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า นะครับผม แล้วก็ สามแปด สำหรับในชุดกันนะครับผมมี แปดหก หกสอง แล้วก็ สามเจ็ด ตัวเน้นตัวเจาะตามจุดนะครับผม สำหรับเบิ้ลมี แปดแปด หกหก แล้วก็ สามสาม สำหรับ สาม ตัวนะครับผม เจ็ดแปดสอง หนึ่งสี่สอง ห้าสามแปด สองแปดสี่ และก็ แปดหกสาม นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ